สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับตุ๊กเองนะคะ วันนี้นะคะตุ๊กจะมาเล่าถึงความประทับใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะโกเรจินดีค่ะ ว่าทำไมตุ๊กถึงรัก แล้วก็ทำไมตุ๊กถึงมั่นใจในผลิตภัณฑ์โกเรจินดีนะคะ แล้วตัวตัวเองนะคะมีอาชีพหลักนะคะ ก็คือว่าอาชีพฟรีแลนซ์ตุ๊กทำงานกองถ่ายนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้กันอยู่นะคะ การทำงานกองถ่ายนะคะ ก็คือว่าเวลานอนจะน้อยมาก เพราะว่าตุ๊กต้องตื่นเช้าประมาณตีสี่นะคะ กว่าตุ๊กจะเลิกงานนะคะ ก็ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มกว่าจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ประมาณห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนนะคะ วันหนึ่งนะคะ ถ้าตุ๊กออกกองทุกวันนะคะ ตุ๊กจะได้นอนน้อยมาก สามหรือสี่ชั่วโมงต่อวันนะคะ และช่วงที่นอนนะคะ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือว่าจะหลับไม่สนิท เพราะเราต้องภาวะพะวงนะคะ กับการตื่นนอนนะคะ แล้วเวลาถึงเวลาตื่นนอนนะคะ จะมีอาการแบบว่าขี้เกียจ ขี้เกียจไม่อยากลุกมันปวดเมื่อยไปหมดนะคะ เพราะว่าเพลียด้วยอ่อนเพลียด้วย แต่ว่าเราก็ต้องลุกนะคะ เพราะเป็นการทำงานนะคะ ก็พอดีนะคะ จังหวะมาเจอรุ่นพี่พอดีค่ะ เราก็ได้คุยกันแลกเปลี่ยนค่ะ ก็เล่าให้รุ่นพี่ฟังว่าเรามีอาการแบบเนี้ย พอดีรุ่นพี่ก็เลยแนะนำว่าลองทานตัวนี้ไหม เขาเรียกโคลลาเจนดีนะ แล้วก็ตัวนี้มีโสมมีสารสกัดตั้งหลายตัวนะที่เป็นประโยชน์ลองทานมาแค่วันละเม็ดเองก่อนนอน แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วย ก็กินวันละเม็ดก่อนนอนนะคะ ตามที่รุ่นพี่บอกแนะนำนะคะ เวลาผ่านไปนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ตุ๊กก็สังเกตตัวเองว่าตุ๊กรู้สึกนอนหลับสนิทขึ้นนะคะ แล้วเวลาตื่นตุ๊กจะไม่เพลียค่ะ แล้วก็ระหว่างวันนะคะ ก็คือจะสบายตัวไม่ที่เราเคยปวดเมื่อยมันก็คลายขึ้นนะคะ รู้สึกว่าหาวน้อยหน่อย แล้วก็คือไม่เป็นเหมือนอาการเดิมค่ะ แล้วเวลาเห็นชัดก็คือขับรถกลับบ้าน ก็คือว่าไม่ไม่ค่อยง่วงนอนนะคะ รู้สึกกระปี้กระเป๋าแบบไม่เป็นเหมือนเดิมอะค่ะ ก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ ก็ไม่ต้องจอดนอน <laughs> ข้างถนน แล้วก็จอดนอนในปั๊มอีกแล้วค่ะ แล้วก็เวลาผ่านไปนะคะ ช่วงรอบเดือนมานะคะ ก็สังเกตตัวเองนะคะ ว่ารอบเดือนมาดีขึ้น จากเคยที่มากระปิดกระปอยก็เริ่มมาเป็นปกติค่ะ แล้วก็อาการที่เคยปวดหัวตื้อๆค่ะ ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ตุ๊กก็เลยทานต่อเนื่องมาจนทุกวันนี้ค่ะ โกลลาเจนดีนะคะ รักมากค่ะ รักนี้ไม่มีนอกใจนะคะ ตรงนี้นะคะชอบมากเลยค่ะ นอกจากทำให้ตุ๊กสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับตุ๊กได้นะคะ ค่ะ ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตุ๊กก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมงานครบรอบ สิบสอง ปีโกลลาเจนดีนะคะ อยากรู้ว่าโกลลาเจนดีดียังไงนะคะ มาร่วมฟังข้อมูลวิชาการนะคะ เกี่ยวกับโกลลาเจนดีนะคะ ท่านจะได้รู้ถึงสรรพคุณของโกลลาเจนดีค่ะ ว่าดียังไงค่ะ แล้วพิเศษสุดนะคะสำหรับท่านที่มาร่วมงานในวันที่ สอง กันยายน หกสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ ทางเรานะคะมีโกลลาเจนดีนะคะ มูลค่า ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท มอบให้กับทุกท่านได้ไปลองทานฟรีค่ะ ถ้าใครรับฟังคลิปนี้นะคะ ชอบนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ตุ๊กด้วยนะคะ แล้วพบกันที่งานนะคะ โกลลาเจนดี รักนี้ไม่มีนอกใจค่ะ